ขอบคุณทุกคนทุกท่านค่ะ ที่นั่นประเทศอะไรหรอครับ เสือน้อย อังกฤษค่ะ <coughs> อังกฤษยามเช้าค่ะ อึมครึมแบบนี้นะคะ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆไปดูความ อดอกกุหลาบที่กำลังจะบานแล้ว พี่น้องที่ค่อยทนุถนอม กำลังจะบานแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ ความสดชื่นของวันนี้ ส่งกำลังใจส่งความสุขนะคะ ให้เพื่อนๆมีแต่ความสุขในวันนี้เช้าวันนี้ เช้าอัน ถามว่าสดใสไหมอึมครึมมากนะคะเพราะว่า แดดยังไม่มาแต่เราเอาความสดใสของดอกไม้ มาให้เพื่อนๆได้ชมกันก่อนนี่เมื่อวานตุ่มๆนะคะวันนี้บานแล้วค่ะดอกกุหลาบอังกฤษค่ะ ดอกกุหลาบพันธุ์อังกฤษพันธุ์ใหญ่นะคะดอกใหญ่กลีบดอกหนา เวลาบานออกมาคือแบบบานใหญ่กว่าฝ่ามือ ที่อยู่ ใกล้ๆกันค่ะ ว่า ต้นอะไรเขาเรียกว่าต้นอะไรนะคะ นี่แต่ดอกเขาจะเริ่มบานตั้งแต่ชั้นล่างลงมา คือดอกใหญ่ชั้นล่างบานขึ้นไปสู่ชั้นบน เรียงตามชั้นเรียงตามความสวยงาม ดอกไม้หน้าบ้านค่ะ และก็บรรยากาศช่วงเช้ายามเช้าเช้าก็จะเร่งรีบทุกคนก็ต่างเร่งรีบเพราะต่างที่จะไปทำงาน เอาบรรยากาศมาให้ชมกันก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนทุกท่านขอบคุณที่เข้ามาส่งกำลังใจให้แม่สมศรีในวันนี้นะคะเพื่อนๆค่ะ ถ้าคลิปนี้มีอะไรผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยนะคะนี่ รู้สึกว่า แม่สมศรีจะเห็นเพี้ยมากินดอกกุหลาบของเรา